นี่ สับปลาแดกให้ลูกกินก่อน นี่บักโนบิตะมันคือสิมักแฮงมักหลาย อีแม่ มีหยังกินบ่ ข้อยหิว แม่มาซะแม่ลูก เฮ็ดหยังวะ อีแม่ เฮ็ดอีหยังนะมื้อนี้น่ะ
นี่แม่เฮ็ดปลาแดกลูก
เอ้ย ขี้เดียด โอ้ยแม่ ผมบ่มักเด้ปลาแดกเนี่ย
อย่าเรื่องมากหลายลูกเอ้ย มีหยังกินก็กินไปก่อน
เฮ้ย ข้อยบอกข้อยบ่มัก ข้อยสิกินสปาเกตตี้ โอ้ย กูสูนเลย บักพากย์นี่ บ่อยากกินก็บ่ต้องสแต็ก ไปไสก็ไปเลย กูอุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ด มาพูดจังซี่กับแม่ได้จังได๋ ไปโลด เฮ้ย กูแค่บ่มักปลาแดก กูผิดบ่นี่ เฮ้ย กูสูนแฮง ก็อีแค่กูบ่มักปลาแดก อีแม่ก็สูนหยังก็บ่ฮู้ เฮ้ย บักมนุษย์ป้า ถ้าเกิดว่าข้อยเฮ็ดงานเนี่ย คงสิมีเงินซื้อข้าวกินเอง บ่ต้องมาขออีแม่ โอ้ย กูอยากสิหนีออกจากบ้านแท้น้อ เออ โอ้ย หัวกู โอ้ย อีหยังนี่ กูเจ็บเด้นี่ โคตรแม่มึงตึกหัวกู โอ้ย มันส่งมาจากหม่องไสวะเนี่ย เออ มันมีอีหยังอยู่ข้างในวะ โอ้ มันคือหลอดอีหยังนี่
อ้าว บักโนบิตะ มึงเฮ็ดอีหยังอยู่
ตามึงบอด
โอ้ย อันนี้มันคือต้นไม้พักพิงนี่วะ
ต้นไม้หาหยังวะ กูบ่ฮู้จักดอก เอาไป
กูก็บ่ได้สั่งเด้ของแบบนี้น่ะ
แล้วมันเอาไว้เฮ็ดอีหยังอะมอน
โอ้ย ปึกแท้มึงเนาะ เออ ก็เอาออกมาจังซี่แล้วก็สูบเข้าไปนะ มึงก็สินั่งยิ้มหมดมื้อหมดเย็นเลย กูบอกไว้ก่อน
เออ ต้นไม้
มึงเข้าไปบ้านไผนะ เขาก็สิให้มึงเข้าบ้าน โดยบ่มีข้อยกเว้นเลย ใส่กูส่องแป๊บ โอ้ย กูกะแล้ว มันส่งผิด เออ เดี๋ยวกูสูบจักหน่วยแล้วค่อยคืนแล้วกัน
บักผีบ้านี่ ไผเขาพามึงทำวะ สูบต้นไม้ มึงหลอนบ่ เฮ้ย ฟ้าวย่างก่อน ไหนเบิ่งแน่ เฮ้ย ลาภปากกูแท้น้อ เสร็จกูแล้วบักม่อน ลักของมันมา <laughs> บักม่อนมันบอกว่า ถ้ามีต้นไม้นี่สิเข้าบ้านไผก็เข้าได้ เอาล่ะ สิเข้าบ้านผู้ใดดีวะ โอ้ ปาติโท เอามองพี้ก่อนเลย ปักไว้ คือปักวอน
โอ้ โอ้ย ฮ้อน เดี๋ยวสวมก่อน
เป็นจังได๋ สำบายดีบ่อ้าย ฮะ
เออ ลูกหลานไผนะมึงน่ะ
เออ คือว่าผมขออยู่นำได้ด้วยบ่อ้ายฮะ
ห้องกูแคบขนาดนี้มึงอยู่ได้อีหลีติฮะบักหล่า
โอ้ อยู่ได้ ผมน่ะเป็นคนสบายสบายอ้าย เออ ได้อยู่แล้ว
ปัตตานีเขาเอิ้นว่าสปาเกตตี้ สแต็กสละ
สปาเกตตี้บ้านไผวะ หน้าคือข้าวปุ้นเนี่ย อะ สวบเขา โอ้ย ฮ้อนเว้ย